มนแล้วก็ปิดท้ายที่ปั้นใช่ไหม
ปั้นใช่ไหม
อืม
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมลุงแจม <laughs> เอ้ยลุงแล้วลุงแล้วลุงเขาว่าคนนี้
CEO แล้วอ่ะ
ไม่เขาเป็นเจ้าพ่อหวยด้วย
CEO แล้ว
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โรมี่ในทุกเรื่องนะไม่ว่าจะทำงานหรือว่าทุกอย่างเลยก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับเชื่อว่าพี่โรมี่ทำได้ดีอยู่แล้ว
นาทีได้คุยกับเจม
ใครมาก่อนสัปดาห์ถัดไป ครั้งก่อนเทชินไปแล้ว คือค่ายนี้จะบอก
พันโน
สุพรรณ
แต่คือฉันน่าคิดถึงเธอมากเลยอยากเจอเธอบ่อยๆอ่ะน้องเฮ
เออ
เรียนหนักไหมเรียนหนักเหมือนใบพายไหม
หนักไหมก็เรียนเยอะอยู่ครับ
เยอะกี่โมง
หนักตอน
ตอนแก่ เพราะนี่ก็หนักหนักสามคนเนี้ยเรียนเลเวลความหนักเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไม่ได้ใส่นิเทศเรียน
อ๋อเรียนอะไรนะ นิเทศเหรอ
ไม่ใช่เรียนเศรษฐศาสตร์
โอ้
เศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับ
ด้านอะไรนะ
เศรษฐกิจแนวแบบนี้เลยมิกเลย
ใช่ ขอกำลังใจหน่อยลุงเอ้ยไม่ใช่คุณน้องเฮ
ครับผมก็
เจอกันบ่อย
ครับตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้
สอบติดสักทีจะได้
ขอให้เจอ ทุกวันเป็นวันที่ดีครับผม
นี่จะเจอ ไม่น้องน้องอะไรวะน้อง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 ตาคือเออใช่ไหมคือเธออ่ะอย่างนี้ดีอยู่แล้วไม่ต้องโชว์เลยเยอะ เพราะว่าเป็น iconic เขาแม่เขาอุตส่าห์คว้ามาแบบนี้ ไม่ปอนคือให้ปอนมันบ้าหุ่นอยู่คนเดียว
แต่นี่ส่วนสูง
ได้ครับ
เท่ากัน185เหมือนกัน
ใช่
ใช่ป่ะแต่มีความรู้สึกว่า
ไม่เขากินน้อยเขาเรียนเครียดเหรอ เพราะว่า
เครียดใช่ป่ะ
เรียนแล้วก็เรียนหนัก
กับป้าทรงกฎไงเรียนที่เดียวกับป้าทรงกฎ
ใช่เดี๋ยวต้องให้อะไรนะปลา
ว่าการบินรุ่นแรก
รุ่นแรกเลย
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมน้องใบพาย จำได้
ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่เหนื่อยหรือไม่สบายใจก็มาดูที่ผมผมเป็นกำลังใจให้พี่อยู่เสมอ ขอบคุณที่มาหาครับ
และขอบคุณที่มาเหมือนกันค่ะคุณนะ
อย่าลืมโชว์เซ็กซี่
ลุงก็มีงาน จะมีงาน
ใช่ครับ รอรับชมได้เลย เร็วๆนี้ครับ ขอขึ้นว่า coming soon ไปก่อน แต่มีนอน
Coming
มานะพี่โด request ว่ามีงานที่จะต้องมานะถ้ามีแล้วโอเคไหม
โอ้ยทำไมก็ไม่ได้แล้ว
โอเคเลยขอบคุณที่มาหานะคะ
เรื่องนี้เลยว่ามาแก้ตัวรอบที่แล้วเลย
มาแค่ตัวจริง แต่วันนี้ร้อนกว่ารอบที่แล้วนะ
สถานการณ์วันนี้
นี่ร้อนจริงวันนี้ร้อนกว่าวันก่อนอีกอากาศแบบ
มันคนเยอะอะมันคนไม่ใช่ร้อนหรอกคนมันเยอะรู้สึกวันนี้คนเยอะ
นี่วันสุดท้ายแล้วไงคนก็เลยแบบว่า
ฮะวันสุดท้ายเหรอพรุ่งนี้เขาไม่รับเหรอ
พรุ่งนี้จะเป็นคณะอื่นค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครรับวันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่มีละ
จบแล้ว
จบแล้ว
แล้วเราก็จะจบกันกับเธอแล้ว
จะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้จบกัน
ก็เธอว่าจะว่างอ่ะ แล้วกี่โมงอ่ะ คุณไม่เคยว่างให้ฉันเลย
ว่างต้องรอต้องรอ
จนตอนเนี้ยพี่กระป๋อปั้นเด็กไปกี่คนต่อกี่คนแล้ว คือ
ต้องรอครับต้องรอครับ
คือตอนเนี้ยกระแสน้ำซุปมันกำลังมาเลยนะ กระแสน้ำซุปอะตั้งแต่เทป
หรอ ต้องรอครับ เร็วๆนี้เราได้เจอกันแน่นอน
กี่โมง
โมงนี่แหละ
ปีไหนชาติไหน
ปีนี้ครับปีนี้ปีนี้ปีนี้เตรียมนะ ต้องมาหาทุกงานสัญญาก่อน
อ่ะดิฉันโดนแล้วหนึ่งดิฉันโดน
นะคะ